ตัวบดมครับ
โอ้ขีบ
เอาเข้าข้างหลังวานหน่อย
ขึ้นนะ
ฟันอยู่ไป
โอ้โหดูหัวเลย ตักไหมตักไหม
ไม่มีที่ตักเลยใจเย็นๆ
โอ้ยมีที่ตักก็ตายแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ใจเย็นใจเย็น
ให้มันเหนื่อยใจเย็น
ตัวบดมครับ
ไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่
หัว
ระวังถังระวังดีด
เดี๋ยว
ปลาให้มันเหนื่อยให้มันเหนื่อยก่อนให้มันเหนื่อยก่อน
ตรง
โอ้โห
ที่ไม่เสมอเลย
ดูว่า
4 โล 5 โล
ไม่มีสวิงนะไม่มีสวิงตัก
เป็นไร
ลากไปเลย
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
โอ้ขีบ
เอาเข้าข้างหลังวานหน่อยเข้าข้างหลังดันขึ้นมา
เอา
โอ้
ขึ้นแล้วครับ
เฮ้ย หางมีผ้าเศษผ้าเลย เศษผ้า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 ลงนี่อุ้มให้ปลาหน่อย
เอา
อุ้มอย่างนี้ได้ไหม
ได้
ตัวเริ่มมันไซส์กิโลเนี่ย
เอาเศษผ้าหน่อยเศษผ้าหน่อย ฮะ
ประมาณกิโลอากาศ
วันนี้ได้ 5-6 โล
ฮะ
5 โลได้
5 โลกว่าแล้ว
เลย
5-6 โล เศษผ้าเศษผ้าใหญ่ๆมีเหรอเศษผ้าดำๆแถวนั้นน่ะ
5-6 โลกว่านั่นตัว โอ้โห เด็ดเด็ด
ไม้เด็ดครับพระอาจารย์จัดไปแล้วครับวันนี้ ตอนนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า6 5 6นะ
5 โล
5 โล 6 โล
ประมาณ 5 โล
แล้วมันกินปลา
ตัวเริ่มเลย
แต่ว่าตัวเบ็ดตัวเบ็ดเหลืออีกตัวนึงตัวเบ็ดเหลือตัวนอกอีกตัวนึงอ่ะ
ตอนน่ะ
เห็นไหม ระวังระวังระวัง
เหลือนอก
ขึ้นฟังกันเลยมั้ยฮะ
กัด
ขึ้นฟังขึ้นฟังเลย
ดันขึ้นไปเลย ระวังมันสะบัด
ตัวเบ็ดเราตัวเบ็ดหัวปลาไม่ต้องไปกลัวมัน เอามาแอ่งนี้มาแอ่งนี้
อย่างนี้ดีกว่า
แอ่งนี้แอ่งนี้
5 โล
กว่าดูกว่า
โอ้โหดู โชว์ดิโชว์ดิ
ขอบใจมากเอ้า ไล่ซะหน่อยก็ได้เอา
ครับผม ถือโชว์ดิถือโชว์ดิ เท่าคนหรือเปล่ามี gripper gripper ผมมีอยู่
gripper รอดู gripper รอดูว่ามันกี่โล
ไม่ gripper มันวัดไม่ได้ดิ
ตัวเบ็ดที่เหลืออีกตัวนะ
ระวังเบ็ดเอาออกไม่ออกเอาออกไหม
ระวังตัวเบ็ด
กินลูกปลาตัวเลย
เอาเบ็ดออกก่อน
ปลาออกกันนะ ได้ยัง
เฮ้ย
โชว์ action เลยครับ สุดยอดนะครับพระอาจารย์ พระอาจารย์ทำไปได้ไงครึ่งวันครับ ไม่ถึงครึ่ง
ลงมาแล้ว
ลงคลิปพระอาจารย์เลยเนี่ย
หมกไว้เหรอ มันตายไหมไม่ตายมั้ยนะ
ไม่ตาย พระอาจารย์ไม่สนใจปลานิลแล้ว
ลงหลุม ลงบ่อ
โอ้ยดูมันขับงับ โอ้ยมันเริ่มเลย
ตัวนี้แหละที่มัน
กวนเบ็ดใช่ไหม โอ้
ฮะ
ตกนี่แหละ
ไปวัดสิ
วันนี้มาเล่นซื้อ
โอ้โห ใหญ่ครับ ใหญ่ใหญ่
อันนั้นไปทางไหนอะ
เท่าขาเลยครับผม
เขาจะสั่งไหม
นี่ตัวเท่าขาเลยนะ
บ่
ตัวเท่าขาผมเลยฮะ ใหญ่มากเลยครับ